ไคจูหมายเลข8ซีซั่น2 teaser ออกมาแล้วนะ ก่อนอื่นนะ ก่อนที่จะพูดอะไรมากกว่านี้ <laughs> อันคิดว่าหลายๆคนน่าจะมี feeling ประมาณอันนี้แหละ ขอบคุณนะคะที่เปลี่ยนหน้าสามีของพวกเราให้มันดีขึ้นแล้ว คือตามกำหนดการนะคุณผู้ชมมันน่าจะฉายประมาณเดือนกรกฎาคมไม่เกินนี้แหละคุณผู้ชม แล้วก็ ผู้จัดจำหน่ายก็เป็นคนเดิมนะครับผมแล้วก็ทีมผู้สร้างก็เป็นทีมเดิมก็คือ Production IG เอาตรงๆนะซีซั่น1อ่ะถูกด่าเยอะมาก คือด่าเรื่องการออกแบบตัวละครนี่แหละ คือในมังงะแม่งเลิศมากแม่งดีจัดหน้าเลโน่อย่างเงี้ยเอาพอมาดูในอนิเมะแล้ว <laughs> คนเดียวกันจริงเหรอ ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของการทำอนิเมะแหละคุณผู้ชมฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะยิ่งตอนจบภาคหนึ่งนารุมะเกนสามีของฉัน ยังไง มีหน่อไม้แทงออกมาจากหัววะนะแต่ใน teaser ซีซั่น2ผมสวยสวยเก๋เหมือนใช้ซันซิล <laughs> ก็รอดูนะครับผมว่าอีกหนึ่งที ขอบคุณมากที่ยอมเปลี่ยนนะคะ ในซีซั่น2มันคือตัวเอก ถ้าตัวเอกสภาพเหมือนมีหน่อไม้แทงออกจากหัวแบบนั้นฉันรับมาได้